พี่น้องจ๋า มาดามจะ
อ่า
NORWAY channel วิวทิวทัศน์นั้นวันนี้
โอ้
NORWAY channel วิวทิวทัศน์วันนี้เริ่มกันด้วยหัวคลิปสวยๆด้วยวิวสวยๆบนทะเลสาบนะคะ แต่มาดามมีเรื่องอะไรจะมาเล่าให้ฟังนั้นอย่าลืมติดตามกันในคลิปนะคะ พี่น้องเริ่มจากวิวสวยๆวันนี้เลยค่ะ ถ่ายรอบๆตัวของมาดามค่ะ ตอนนี้ยืนอยู่ตรงทะเลสาบนะคะ ถ้าลื่นลงไปก็แปลว่าตกน้ำค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> หัวกระแทกหินแตกค่ะพี่น้องจ๋า อย่าลืมเป็นกำลังใจให้มาดามนะคะ ด้วยการกดติดตามกดไลค์แล้วก็ส่งคอมเมนต์มาด้วยนะคะ อยากฟังเรื่องอะไร อยากพูดเรื่องอะไร หรือไม่ก็คำติชมทุกทุกคำทุกคนที่ส่งให้ที่เขียนให้มาดามขอบคุณมากๆนะคะ มาฟังกันค่ะว่ามาดามจะพูดเรื่องอะไร สวัสดีค่ะ พี่น้องจ๋าคลิปนี้มาดามจะมาเล่าเรื่อง อ่าให้ฟังว่ามีเพื่อนๆหลายคนที่บอกให้มาดามติดต่อฝรั่งให้ แต่ขอเป็นฝรั่งที่มีอายุเยอะว่างั้นนะคะ มาดามก็เลยถามว่าแน่ใจเหรอที่อยากได้ฝรั่งที่มีอายุ ไม่ใช่ว่าจะดีทุกคนนะคะ ไม่ใช่ว่าเพื่อนจะประสบความสำเร็จ กันทุกคนนะคะที่ได้สามีมีอายุ สุดท้ายนี้ มาดามก็เลยบอกว่าไม่แน่ เพื่อนอาจจะต้องมานั่งเลี้ยงดูสามีก็เป็นได้นะ อย่าคิดว่าเขาจะดีหรือเขาจะให้ทุกอย่าง ทีนี้เพื่อนเราก็เลยบอกว่าเราไม่อยากอยู่ประเทศไทยแล้วเราเบื่อประเทศไทยจริงๆ สามีเราก็ไม่มี เราอยากไปมีชีวิตที่ดีเขาว่าอย่างนั้นนะคะ มาดามก็ บอกเขาว่าให้คิดดูให้ดีๆเสียก่อนว่าการที่เราออกจากบ้านมาแล้วก็มาอยู่กับสามีที่มีอายุเยอะๆเนี่ยลองคิดดูว่ามันจะเป็นอย่างไร ลองคิดคร่าวๆดูซะก่อน มาดามบอกว่า ไม่ใช่ฝรั่งที่มีอายุทุกคนจะมีฐานะนะเพื่อน ไม่ใช่ฝรั่งทุกคนที่ยินดีจะให้ทุกสิ่งทุกอย่างแก่เรา ด่านแรกเลยที่เราจะต้องเจอเมื่อแต่งงานกับ สามีที่มีอายุ ถ้าเจอกับสามีที่ไม่มี ครอบครัวหรือไม่มีลูกเต้ามาก่อน เพื่อนก็อาจจะโชคดีในระดับหนึ่งที่ไม่มีก้างขวางคอว่าอย่างนั้นนะคะ ก็ก้างขวางคอก็คือว่า ด่านแรกเลยล่ะ ก็คือลูกเต้าของเขา ที่กลัวแม่ใหม่ กลัวแม่แม่เลี้ยง กลัวภรรยาของพ่อที่เป็นคนไทยเนี่ยมาฮุบบ้าน ฮุบเงินฮุบสมบัติที่พ่อของเขามี นี่คือปัญหาหลักของหญิงไทยหลายๆคนค่ะ ที่เจอกับสถานการณ์แบบนี้ที่ลูกของเขาลูกเก่าที่เกิดจากครอบครัวเก่าของเขา กีดกันทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ ถ้าทนได้ก็ อยู่ไป ถ้าทนไม่ได้ก็ต้องเลิกลา เพราะ การเบื่อหน่าย ความเบื่อหน่ายลูกเลี้ยง ที่ชอบเข้ามา ปะปนและก็ยุ่ง ย่ามในชีวิตในความสัมพันธ์ของเรากับพ่อของเขาค่ะ อย่างเคสหนึ่งของเพื่อนนะคะ เขาได้แต่งงานยังไม่ได้แต่งงานซะเลยทีเดียวค่ะ แต่เขาได้คบกันกับผู้ชาย NORWAY ที่เคยมีลูกมีภรรยามาก่อนแล้ว ทีนี้พอลูกสาวเขารู้ว่าพ่อกำลังจะ มี ผู้หญิงใหม่ อยากจะแต่งงานใหม่กับผู้หญิง ไทย ลูกก็เริ่มที่จะเป็นศัตรูกับพ่อเลยค่ะ ไม่ต้องการให้คำเด็ดขาดเลยว่าอย่าพาผู้หญิงเข้าบ้าน ทีนี้พ่อของเขาก็เชื่อ ไม่อยากจะพาเมียใหม่เข้ามาในบ้านค่ะ ความรู้สึกของเราจะเป็นอย่างไรคะ เมื่อสามีหรือแฟนของเราไม่อยากพาเราเข้าบ้าน เพราะว่ามีเหตุผลคือลูกเก่าไม่ให้พาเข้าบ้าน แล้วทีนี้เพื่อนของมาดามก็มาปรึกษาว่า เฮ้ย กูจะทำยังไงดีวะ มีความสัมพันธ์กันแล้วก็ก็อยากมาอยู่ที่ประเทศ NORWAY เนี่ย กูจะทำยังไงดีวะ มาดามก็เลยบอกว่า เออ มึงก็ปล่อยให้ท้องสิ การมีท้องจะช่วยมึงได้อย่างมากๆเลย คือมึงจะต้อง ได้ทั้งผัวเลี้ยงดูแล้วก็ได้ย้ายมาที่นี่ก็คือวีซ่าติดตามลูกมา มาดามก็บอกอย่างนี้นะคะ เขาก็กลับไปที่ประเทศไทยของเราค่ะ พอคบกันได้สักระยะหนึ่งเพื่อนของมาดามก็ปล่อยให้ตัวเองท้องค่ะ เพื่อนของมาดามมีลูกติดอยู่แล้วนะคนหนึ่งค่ะ ทีนี้เขาก็ปล่อยให้ท้องกับฝรั่ง คน NORWAY เนี่ยค่ะ พอมีท้อง ฝรั่งก็ต้องรับผิดชอบค่ะ ฝรั่งคนนี้ค่อนข้างจะมีความรับผิดชอบหน้าที่การงานก็ดี ก็เลยพยายาม พูดคุยทำความเข้าใจกับลูกสาวเก่าของเขาที่ที่เป็นคน NORWAY นะคะ ว่า มันได้เกิดการตั้งท้องขึ้นมาลูกจะให้พ่อทำยังไง จะให้พ่อทิ้งเขาไปหรือว่าจะให้เขาอยู่ที่นู่นและพ่ออยู่ที่นี่มันเป็นไปไม่ได้ ฝรั่งก็คุยกับลูกสาวเขานะคะ มันเป็นไปได้ยากถ้าพ่อจะย้ายไปอยู่ที่นู่น หนูก็จะไม่เจอกับพ่อนะ เพราะว่าเพราะว่าพ่อก็ต้องไปใช้ชีวิตอยู่กับ น้องที่กำลังจะเกิด แล้วทีนี้ลูกสาวของเขาก็ได้คิด ทบทวนนะคะ ลูกสาวฝรั่งค่ะ ได้คิดทบทวนเกี่ยวกับ คำพูดและก็คำปรึกษาของ ของพ่อเขาว่าจะทำอย่างไรดี ซึ่งลูกสาวเขาก็ค่อนข้างที่จะแอนตี้ค่อนข้างที่จะต่อต้านมากๆเลยที่พ่อจะ เอาเมียใหม่แถมมีลูกมาด้วยอีกต่างหากค่ะ ความโชคดีของเพื่อนคนไทยก็คือว่า ลูกสาวฝรั่งคนนี้เขาก็ตั้งท้องเหมือนกันค่ะ ทีนี้เขาก็คงจะเกิดความรักเกิดความคิดได้ค่ะพี่น้องว่าเออเรามีลูกเราก็ต้องมีพ่อ เราก็ต้องมีสามีได้อยู่ด้วยกันพร้อมหน้าพร้อมตา ลูกเต้า ในที่สุดเขาก็ยอมค่ะ ตอนนี้เพื่อนของมาดามก็ได้มาอยู่ที่ NORWAY เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ มันไม่ได้ง่ายเลยนะคะ พี่น้องจ๋าที่จะข้ามด่านของลูกเก่าของเขาค่ะ ตอนนี้เพื่อนสุขสบายดีค่ะ ก็ถือว่าเขาโชคดีในระดับต้นๆเลยนะคะ ที่สามีมีทุกสิ่งทุกอย่างให้ แล้วก็รักเขาแล้วก็เลี้ยงดูเขาแล้วก็ทำวีซ่าให้มาอยู่ที่นี่อย่างมีความสุขค่ะ ไม่ใช่ทุกคนนะคะ พี่น้องจ๋าที่จะเจอลักษณะแบบนี้ แต่ก็ดีใจกับเพื่อนค่ะ ตอนนี้เธอก็มีความสุข พรุ่งนี้มาดามก็จะไปเจอกับเพื่อนคนนี้นะคะ เขาก็ได้ย้ายลูกของเขามาลูกติดที่ประเทศไทย ย้ายมาด้วยเลย แล้วก็กำลังจะเข้าโรงเรียน ซึ่งก็อยู่ห้องเดียวกันกับลูกสาวมาดามด้วยค่ะ คลิปหน้ามาดามจะเอาอะไรดีๆ ใหม่ๆ มาเล่าให้ฟังนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากค่ะ